สวัสดีครับผมผมจากช่องกีตาร์โฟร์เก้าห้านะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำในการใช้คาโป้ผมเคยแนะนำไปแล้วแหละแต่ว่ามีพี่ๆอาจบางคนอาจจะงงก็ได้อาจจะงงนะครับผมว่าเอ๊ะมันคือยังไงเงี้ยผมผมก็เลยจะมาทำไขข้อสงสัยนะครับผมให้มันดูกระจ่างขึ้นนะครับผมพอดีได้ติดพี่คนนึงไว้นะครับผมว่าจะมาทำคลิปให้ดูนะครับผมอันนี้ผมก็มาทำตามสัญญาแล้วนะครับผมอ่าอันดับแรกนะครับผม อันดับแรกก่อนที่จะไปใช้คาโป้นะครับผมผมบอกนิดนึงนะอ่าสมมุติว่าผมกดที่ นิ้วชี้นะครับผมกดที่นิ้วชี้มากดที่สายสองช่องหนึ่ง อ่าก็คือถ้าเราไม่ได้กดดีดสายสองก็คือเสียง B แต่ถ้าเรากดเข้าไป คือเสียงโด อ่าถ้าไล่ถ้าขึ้นมาอีก อ่าช่องที่สองก็คือเสียง C sharp ขึ้นมาอีกช่องที่สามก็คือเสียง D อ่าขึ้นมาอีกช่องที่สี่ก็คือเสียง D sharp ขึ้นมาอีกช่องที่ห้าก็คือเสียง E อ่าแต่เวลาเขาไล่เขาจะไล่อย่างนี้ครับผมโด อ่า C C sharp D flat ทำไมจะต้องเป็น C sharp D flat ใช่ไหมครับผมก็คือ ถ้าจับในอ่า จะจับเราจับโดอยู่เสียงโดอยู่ใช่ไหมครับผมถ้าเราเดินทางขึ้นมา ช่องที่สองเดินทางขึ้นมาช่องที่สองเดินขึ้นมาเดินขึ้นมาอย่างนี้นะครับผมก็คือจะเป็น C sharp เสียงมันจะสูงขึ้นอีกครึ่งเสียงนะครับผมแต่ถ้า คือ C sharp ถ้าเดินทางมาหา D แต่ว่าระหว่างอยู่กึ่งกลางเนี่ยผม C C sharp เขาจะเรียกว่า C sharp D flat อ่า D flat ก็คือนับถอยหลังลงไปนับถอยหลังลงไปก็คือนับถอยหลังลงไปครึ่งเสียงนะครับผมอ่านับถอยหลังขึ้นไปมันจะต่ำไปครึ่งเสียงก็คือมันจริงๆอ่ามันเป็นเสียงเดียวกัน C sharp กับ D flat คือคือเสียงเดียวกันแต่ว่าเพียงแต่ว่ามันให้อ่ามันเรียกชื่อไม่เหมือนกันแค่นั้นเองอ่าก็คือ C C sharp D flat เห็นไหมครับ D flat กับ C sharp ก็เสียงเดียวกันเพียงแต่ว่าเขาจะเรียกไม่เหมือนกันแค่นั้นเองนะครับผมแล้วไม่ว่าจะเป็นคีย์ C sharp หรือคีย์ D flat เขาก็จะเรียกเป็นคีย์ได้หมดนะครับผมเขาจะเรียกเป็นคีย์ได้เหมือนกันนะครับผมตรงนี้นะอ่า อันนี้พอเข้าใจตรงนี้นะครับผมจริงๆมันมีกว้างกว่านั้นนะครับผมแต่ว่าผมบอกคือ อ่ะบอกเป็นปูแนวทางให้นิดนึงนะครับผมอ่าหลักๆผมก็จะมาบอกวิธีใช้คาโป้นะครับผมอ่าทีนี้ พออ่า ทีนี้พอพอเราทำความรู้จักจากตรงนี้แล้วทีนี้เราก็มาใช้คาโป้คาดนะครับผมสมมติว่าเราเล่นในคีย์ C อยู่ อ่าเราเล่นในคีย์ C อยู่ใช่ไหมครับผมทีนี้ พอเราร้องจบปุ๊บมีผู้หญิงคนนึงอยากจะร้องเพลงที่เราร้องจบไปเมื่อสักครู่นี้ทีนี้เขาบอกว่าอ่าคีย์คีย์เนี่ยเขาไม่สามารถร้องได้มันต่ำเขาเขาเป็นคนคีย์สูง เราก็แค่จับในคอร์ด C ใช่ไหมผมเลื่อนเข้ามาเงี้ยเลื่อนมาทีละนิดคีย์มันก็จะสูงขึ้นทีละนิด นี่ครับผมอ่าถ้าเราคือถ้าแบบถ้าเราไป คิดมากเกินเกินไปมันจะทำให้เรางงก็ได้นะครับผมก็แค่เลื่อนเข้ามานะครับผมเลื่อนเข้ามาตรงนี้เลื่อนเข้ามาตรงนี้เลื่อนเข้ามาตรงนี้นะครับผมอ่าเลื่อนเข้ามาคีย์ก็จะสูงขึ้นอ่าทีนี้ แล้วเวลาเราใช้คาโป้นะครับผมทีนี้ถ้าเกิดเราคาดไว้ที่ช่องหนึ่ง และเอานิ้วชี้นิ้วชี้ของเราก็มาต้องมากดที่ช่องสองสายสองก็เป็น C sharp อย่างที่ผมบอก อ่าเสียงมันก็จะออกเป็น C sharp ทีนี้ พอผู้หญิงนั้นบอกอ่าน่าสูงกว่านี้อีกค่ะอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เลื่อนเข้ามาคาดที่ช่องสองแล้วนิ้วของเราที่เราจับคอร์ดอยู่แล้วก็ต้องเลื่อนมาตามนะครับผมเลื่อนมาอ่าทีนี้นิ้วของเราก็มากดที่สายสองช่องสามก็เป็นคีย์ D อ่าก็จะเป็นคีย์ D นะครับผมตรงนี้ อ่าคีย์ D กับคีย์ D ตรงแบบนี้กับคีย์ D แบบนี้อ่าที่เขาจับกันแบบนี้ มันจะให้น้ำเสียงที่ คีย์เดียวกัน อ่ามันจะให้น้ำเสียงที่คีย์เดียวกัน อ่า มันจะให้น้ำเสียงที่คีย์เดียวกันนะครับผมตรงนี้อ่าทีนี้ แล้วอ่าถ้าเขาบอกว่า เพิ่มคืออ่ามีผู้หญิงคนบอกเพิ่มขึ้นมาอีกอ่าสองเสียงสามเสียงอะไรเงี้ยก็คือสองเสียงสามเสียงก็คือ จากอ่าสมมุติว่า จากสายสองนะครับผม เดินขึ้นไปเดินทางขึ้นไปที่ช่องสาม อันนี้ก็เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งเสียง เนี่ยเขาเรียกว่าหนึ่งเสียงเต็ม นี่หนึ่งเสียงเต็มแต่ถ้าเอานิ้วกลางมากดไว้ที่ช่องสองก็เพิ่มขึ้นมาอีกครึ่งเสียง อ่า เนี่ยครับผมทีนี้ถ้าเรารู้โน้ตบนคอกีตาร์มันก็จะทำให้เราใช้คาโป้ได้ง่ายขึ้นนะครับผมอ่าแล้วถ้าสามารถไล่โน้ตบนคอกีตาร์ได้เข้าใจโน้ตบนคอกีตาร์แล้วมันจะทำให้เราใช้คาโป้บางทีเราจะได้ไม่เกิดความสับสนบางทีอ่าผู้หญิงเขาบอกว่าเราก็ลองเล่นดูว่าเสียงในคีย์นี้ได้ไหมเขาฟังดูเอ๊ะมันน่าจะสูงนะแล้วก็เลื่อนปรับเข้ามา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 อย่างเงี้ยนะครับผมอ่า เนี่ยครับผมบางทีถ้าเกิดเราไปคิดว่าสองเสียงครึ่ง อ่าสองเสียงครึ่งสามเสียงครึ่ง หนึ่งเสียงครึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันบางทีอ่า มันจะทำให้เราสับสนเอาคิดง่ายๆเลยนะครับผมเวลา เราใช้คาโป้นะครับผมก็แค่เลื่อนเข้ามาทีละช่องทีละช่องอ่าแล้วผมก็ได้บอกทริคไว้แล้วสมมุติว่าเรากดสายสองช่องสองอยู่ถ้าเรามากดสายสองช่องอ่าเรากดสายสองช่องหนึ่งอยู่ถ้าเราเอานิ้วกลางมากดสายสองช่องสองก็เพิ่มขึ้นมาอีกครึ่งเสียงหรือว่าจะบางคนก็เรียกว่าหนึ่งครึ่งเสียงนะครับผมอ่าแต่ทีนี้เอานิ้วนางมากดที่สายสามไอ้สายสองช่องช่องสาม นี่ครับผมเขาเรียกว่าหนึ่งเสียงเต็มเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งเสียงเต็ม อ่าเห็นไหมครับผมมันจะมีระยะห่างเพราะว่าตรงกลางนี้ผมไม่ได้กดอันเนี้ยผมมากดที่ช่องสามนะครับผมเขาเรียกว่าหนึ่งเสียงเต็มแต่ถ้าเมื่อใดผมมากดที่ช่องเนี้ย เขาเรียกว่าครึ่งเสียงตรงเนี้ยครึ่งเสียงกับหนึ่งเสียงเต็มมันจะต่างกันเห็นไหมครับผมเสียงมันจะ แล้ว เสียงมันจะให้น้ำเสียงที่ต่างกันอ่าตรงนี้พอเข้าใจแล้วนะครับผมเพราะว่าบางครั้งเราไม่จำเป็นที่ต้องไปอ่านับว่า เพิ่มขึ้นมาสามครึ่งเสียงสองครึ่งเสียง หนึ่งครึ่งเสียงอะไรอย่างเงี้ย สี่สี่ครึ่งเสียงอะไรเงี้ยไม่ต้องก็ได้ครับผมถ้าเรามีคาโป้ก็แค่เราเลื่อนมาทีละช่องทีละช่องให้เข้ากับ คีย์คีย์เสียงของผู้หญิงคนนั้นอ่าบางครั้งถ้าเรามีคาโป้นะครับผมผมว่าถ้าเกิดคิดอย่างเงี้ยมันจะง่ายกว่าอ่าเป็นการคิดที่ง่ายกว่านะครับผมแค่เลื่อนเข้ามาแค่นี้เอง อ่าถามว่าทฤษฎีคนดีต้องรู้ไหมก็ควรจะรู้ไว้บ้างก็ดีครับผมควรจะรู้ไว้บ้างมันจะช่วยมันจะช่วยให้เราอ่าทำความเข้าใจกับ การเล่นกีตาร์ได้ง่ายขึ้นอ่าไม่ใช่ว่าเราจะไม่รู้ทฤษฎีเลยนะครับผมถ้าไม่รู้เลยมันก็จะมันก็อ่าบางทีไปคุยภาษาดนตรีเขาก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับผมก็ควรจะรู้ไว้บ้างนะครับผมมันจะช่วยให้เราง่ายขึ้นนะครับผมตรงนี้อ่าตรงนี้พอเข้าใจแล้วนะครับผมอันนี้ผมก็มาบอกสรุปกันอีกครั้งหนึ่งอันนี้ผมก็มาบอกหนึ่ง หนึ่งเสียงเดินทางมาผมกดที่สายสอง ช่องหนึ่ง เป็นเสียงโดทีนี้ผมเอานิ้วนางมากดที่สายสองช่องสาม หนึ่งเสียงเต็มอ่าเป็นคีเป็นเสียงดีแต่ว่าเขาเรียกว่าหนึ่งเสียงเต็มตัวนี้ครับแต่ทีนี้ผมเอานิ้วกลางนะครับผมมากดที่สายสองช่องสองเขาเรียกว่าครึ่งเสียงตรงเนี้ยครึ่งเสียง อ่าถ้าอยากรู้ตรงนี้นะครับผมลองทำความเข้าใจกับตัวโน้ตบนคอกีตาร์ดูนะครับผมอ่าทำความเข้าใจกับตัวโน้ตบนคอกีตาร์ดูแล้ว อ่าพี่ๆก็จะเข้าใจไปเองนะครับผมว่าครึ่งเสียงกับเต็มเสียงมันเป็นยังไงอ่าแล้วมันตัวโน้ตบนคอกีตาร์แต่ละสายแต่ละสายเนี่ยมันตำแหน่งของโน้ตมันมีตรงไหนบ้างอะไรบ้างเพื่อนๆก็จะเข้าใจตรงนี้ไปนะครับผมอ่า ก็ยังไงก็ผมก็ได้มาทำคลิปตรงนี้ไปแล้วนะครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ย้ำว่า เวลาผู้หญิงเขาขึ้นมาร้องนะครับผมเราเล่นในฟอร์มของ C นะครับผมเวลาเราจะปรับคีย์นะจะปรับคีย์ให้มันสูงขึ้นอย่างเงี้ยผม ให้เหมาะกับเสียงผู้หญิงนะแล้วก็แค่เลื่อนมาทีละช่องเลื่อนมาทีละช่องเลื่อนมาทีละช่องนะครับผมอ่าแล้วก็เทียบเทียบเทียบเสียงกับเขาดูว่าใช่คีย์นี้ไหมอ่าเขาร้องในคีย์นี้ไหมเนี่ยครับผมอ่าก็คือถ้าเราใช้คาโป้เลื่อนเข้ามาทาบมาปุ๊บเลื่อนเลื่อนเข้ามาที่อ่าช่องที่สองนิ้วชี้ของเราก็ต้องไปอ่าเลื่อนไปที่ช่องที่สาม อ่าพอเราใช้คาโป้มาคาดไว้ที่ช่องสามนิ้วชี้ของเราก็ต้องเลื่อนมาที่ช่องที่สี่ อ่าถ้าเราจับในฟอร์ม C นะครับผมอ่า ทีนี้พอมาใช้คาโป้คาดช่องที่สี่นิ้วชี้ของมาของเราก็ต้องเลื่อนอยู่ในฟอร์อ่าในช่องที่ห้า อ่าเนี่ยครับผมก็จะเลื่อนมาเสียงก็จะสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นอ่าเดี๋ยวผมทำให้ดู จากตรงนี้ เสียงต่ำ พอเราปรับตรงนี้ปุ๊บ เห็นไหมครับ เสียงมันจะเริ่มสูงขึ้นพอเราเลื่อนมาที่ปรับ คาดมาที่ช่อง สี่ แต่นิ้วชี้ของเรามากดที่ช่องห้านะครับผม เสียงก็จะสูงขึ้น อ่าเนี่ยครับผมก็คือก็จะประมาณนี้นะครับผมอ่า อะไรก็จะประมาณนี้นะครับผมเวลาแบบ ก็จะประมาณนี้แหละครับผมที่เขาใช้คาโป้กันนะครับผมก็ประมาณนี้อ่าหรือว่าบางคนนะครับผมเขาอาจจะพูดอย่างนี้ก็ได้ เวลาเขาใช้คาโป้นะครับผมอ่าเวลาเขาใช้คาโป้คาดมาที่ช่องอ่าเอานิ้วชี้มากดไว้ที่สายสองช่อง ช่องหนึ่ง อ่านี่คือเสียงโด อ่าพอเวลาเขา เอานิ้วกลางมากดไว้ที่สายสองช่องสอง หนึ่ง หนึ่งครึ่งเสียงบางคนก็จะพูดอย่างนี้เพราะว่ามันเพิ่มอีกมาครึ่งเสียงไงครับผมตอนแรกเป็นหนึ่งเสียงใช่ไหมครับก็เพิ่มมาอีกครึ่งเสียงนะครับผม ก็กลายเป็นหนึ่งครึ่งเสียง อ่าบางคนก็บางคนก็เอาเอานิ้วนางมากดไว้ที่ช่องสามของสายสองบางคนก็จะพูดคำว่า อ่าถ้าถ้าเรากดตัวนี้ไปด้วยอ่าถ้าเรา เนี่ยครับผมเพราะว่า หนึ่งเสียงเต็มเนี่ยครับผม เขาจะเนี่ยครับเดินทางมาหนึ่งคือหนึ่งเสียงเต็มตรงนี้นะครับผมอ่าก็คือลองไปเรียนรู้กันนะครับผมว่า ว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันมันประมาณนี้ประมาณนี้ไหมนะครับผมผมก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งผมไม่ใช่คนเล่นกีตาร์เก่งนะครับผมแต่ว่าผมพอรู้ทฤษฎีดนตรีบ้างนิดหน่อยนะครับผมก็เลยนำมาบอกเพื่อนๆกันนะครับผมถ้าอยากให้เข้าใจง่ายๆก็ต้องไล่ตัวโน้ตบนคอกีตาร์ได้แล้วก็รู้สายโน้ตด้วยนะครับผมว่าสายแต่ละสายมันเป็นโน้ตอะไรแล้วก็ไล่บนคอกีตาร์ให้ได้นะครับผมเพื่อนๆก็จะเข้าใจเองนะครับผมครึ่งเสียงเต็มเสียงมันเป็นยังไง C sharp D flat มันเป็นยังไงเพื่อนๆจะเข้าใจตรงนั้นนะครับผมอ่า ก็ยังไงก็ก่อน จากกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมที่ช่องของผมมันจะมีคำว่าติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ทั้งหมดจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ